Yeah, boy.
สาวสองคน มีแมวด้วยมีแมวสองตัวด้วยนี่จ้า ขอไก่หน่อยเอ้ย เอ็ม สองสี่สองสองเหรอให้หนึ่งสองเลยแต่อยากให้เด็ก
Yeah, boy.
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
แต่ผมไม่มี snipe อ่ะ
ได้ได้ก็เลือกไอดีไก่มันจะมีได้ยังไงอะเพื่อน
ผมเพิ่งกลับมาเล่นอ่ะเห็นอัปเดต patch สองจุดศูนย์ก็เลยแบบกลับมาเล่นแล้วรู้จักใครที่แบบ snipe ตึงๆไหมครับแบบที่แบบตึงๆมากๆอ่ะมีมีใครรู้จักปะ
พี่เก่งพีรพงษ์ไงพี่เก่งพีรพงษ์ไง
ใช่หรอตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้จะชอบแมวเขาเฉย
อ๋อต้องมาเจอผมบ้างแหละผมมาของจริงบอกแค่นั้นแหละ
ๆไออืมไออืมตึงแค่ไหนก็ไม่ตึงเท่าแมวเขาหรอก เพื่อนไป
<laughs> แมวเขาน่ารักนะอ้วนๆเนาะฟังเชิญมาเลยครับผมพร้อมละ
ได้ครับได้ครับ
โอ้โห หาบันตาลสาวสองคน มีแมวด้วยมีแมวสองตัวด้วยนี่จ้า นี่จ้า มาดูแมวเขาโคตรน่ารักเลยเอาเลยไหมเดี๋ยวผมไปดีนะครับ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปลั่นที่ฐานก่อนก็ได้
ตกลงเล่นคา
โอเคครับเอ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเองรู้จักเก่งพีรพงษ์ปะ
ที่ดังในติ๊ก
เอ้ยอันนี้แหละพี่เองเองไม่ต้องเองอยู่เฉยๆพี่จะสองหนึ่งกับเขา
เป็นเกียรติมากเลยครับ
โอเค เองไม่ต้องมานะพี่เอง
เฉยนะ
อุ้ยเว้ยช่วยด้วย
Killing spree for the blue!
ไหวไหมจ๊ะไหวไหมจ๊ะ
โอ้โห
ไหวไหมจ๊ะสาว
แล้วไอดีหลักที่ไม่เล่นแล้วครับ
เออ
ๆไหวไหมครับ
No mercy!
โอ้โอ้โอ้
เขายังรู้เลย
Oh no!
ว่าไงสาว
ไป
ๆอุ้ย
เย้
เฮ้ยไอ้หนุ่มเองไม่ต้องไม่ต้องพี่เองอยู่เฉยๆพออยู่เฉยๆพอให้กำลังใจพี่อยู่ข้างข้างๆพอโอเคปะ
โอเคโอเคโอเค
มา
Down!
ฮันนี่มาเร็ว
มาเร็วฮันนี่มาเร็ว
เร็วเร็ว
เร็วจะเหมือนจะยิงแล้วนะเหมือนจะยิงแล้วนะจะยิงแล้วนะ วู้ฮู้วู้ฮู้ ไหวไหมครับไหวไหมครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
ยิงให้โดนเร็วเอาให้โดนเร็ว
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เกินปุยมุยอะ
เอาให้โดนเร็ว
เปียก มึงมารอ โอ้หนูมันลูกพระเจ้าตาก
ลูกพระเจ้าตากเหรอพี่อย่าลูกศิษย์พีรพงศ์รู้จักเปล่า
สองหนึ่ง
ผมติดตามพี่อยู่ในใน
ฮัลโหลพี่เก่งเหรอพี่เก่งเหรอพี่เก่งเหรอพี่เก่งขอแมวได้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ครับจำผิดคนแล้วจำผิดคนแล้ว
พี่
หนูจำผิดคนแล้วไม่ใช่พี่
โอ้ยอย่าต่อยหนู
<laughs>
อย่าทำหนู
พี่ก็หุบเกิน
เฮ้ย ในฐานอะ
อีกคนบอก
ถ้าหนูแพ้หนูขอแมวได้ไหม
เอ้าถ้าหนูแพ้หนูขอแมวได้ไหมเดี๋ยวหนูต้องบอกว่าหนูชนะสิ
อุ้ย
ร้องดังๆพี่ชอบ
พี่โดนลงมาพี่โดนลงมา
โดดไปก็กลัวดิ
อุ้ย
โดดมาแล้วนะครับโดดมาแล้ว <laughs> โอเคจบแล้วทุกคน
สุด
ระหว่างพี่กับเก่งพีรพงษ์อ่ะใครคิดว่าใครตึงกว่ากัน
แมวตึงกว่า
แมวพี่เขาเก่งสุด
เกินไปเปล่าโอเคครับเจอกัน
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายครับตอนแรกน้องไม่รู้แต่พอหลังๆแล้วน้องเริ่มรู้แล้วไงให้ขอขอละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยครับ